สวัสดีครับทุกคน
วันนี้
วันนี้
เรามีภารกิจ
ภารกิจ
Reaction
เฮ้ย
Music Video
ว้าว
เพลง TRIGGER เพราะว่าวันนี้พี่แทนไปขโมยคอมมา พี่แทนทำดีมาก
พี่ขโมยโอเค
พี่แทนเก่งมากเลยเนี่ย
ภูมิใจ
ภูมิใจอยากดูแล้วเนาะ
เรามาดูกันไหม พี่โยกดพี่โยกด
3 2 1
โอ้โห
โลกเปลี่ยนสี
โอ้โห
อุกกาบาต
ผู้คุมปะผู้คุมผู้คุม
ไม่หัวใจ
เป็นโลกที่มืดเนาะ
PM 2.5
อืม
เออ
โอ้โห อ่ะ อย่างเท่อะครับ มาละ น้องผม เอออันนี้คือสีเสกสีผมปะ มา
โอ้
ย พี่โออย่างหล่อ
โอ้
เฮ้ย นี่มาแล้วมุนินมุตะ เฮ้ย
จริงจริงแค่สูงเท่าพี่โยเลยอ่ะ
วิ่งเข้าไปในใจพี่โอเมื่อกี้
ว้าวดูเต้นเก่งมาก
เออเต้นเก่ง
เต้นเก่ง
เฮ้ยอันนี้คือ
มา
เออ อะไรแล้ว
เออ จริงเท่จริง อันนี้คือคุมเขาคุมให้เขาแซงหน้า
เห็นจะเล็งไปก็บอกอยากจะเก็บอาการให้จะดูไม่ออกเธอก็ว่าจะคิดมันก็ชิคก็บอกไม่ต้องหลอก
bullet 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 ปืนอย่างงี้วะ
อ๋อ ที่ใส่กระสุน
มา
ดูแล้วเหมือนต้องติดตาม
จริง
ก็ทุกครั้งที่ใกล้เธอมันฉันต้องระวังตัวให้ดี
เอ้ย
แดงแปะเลย
คงไม่น่ารอดเธอยิงเข้าหัวใจ ไม่ไหวแล้วเธอไว้ชีวิตฉันได้ไหม
โอ้ เออ
แล้วข้างใน วันนี้เธอไป ใจเราก็พาให้มาพบกัน
มาละช็อตนี้
อ้าว อ๋อนี่
หูฟ้าผ่าด้วยอ่ะ
ก่อน overload overload overload
จริง
overload
โคตรเท่อ่ะ
โอ้
โผล่มาทีละคน อ๋อเฮ้ย
อ่ะพร้อมทำไมไม่โดนยิงอ่ะ
เรามีความสามารถพิเศษ เออ โอ้ เออ
จบคนหล่ออะ
แอบขนลุก
เฮ้ย
หุย
แดงมาก
มีนกบินด้วยอ่ะอีกา
โอ้
หู
อันนี้สวยอ่ะ
เฮ้ย overload
โอ้
ว้าว
อึ้งอ่ะ
เรียกว่าเป็นดำครั้งแรกของ NEVONE เรียกว่าเป็นคำว่า dark ครั้งแรกของ NEVONE
เลยเหรอ
รู้สึกไงบ้างครับทุกคน
เหมือนโดนยิงมันอึ้งอ่ะจุกอ่ะ
ตอนนี้คือพูดไม่ออกแล้วตอนเนี้ย
สิ่งที่เรามองแล้วเราก็แบบไม่คิดว่ามันเป็นตัวเราอ่ะแต่มันคือตัวเราไง
แต่มันคือตัวเราในอีกมุมหนึ่งมุมมืด
ใช่
แล้วจริงๆแบบใน MV มีอันนี้ด้วยมีผู้คุมเพื่อแบบมาคุมเรา
แต่จริงๆแล้วเราทำอะไรเราคุมเขาเราคุมเกม
เอ้ย
เหมือนตอนแรกเปิดมาด้วยโลกที่เป็นขาวดำเหมือนโลกมันดูแบบเหมือนจะแตกอ่ะแล้วเราก็ถูกจับไว้
อืม
แล้วเราปล่อยตอนไหนอ๋อ
เอาจริงป่ะตอนไหนวะ เราแกะตอนไหนวะไม่มันแบบมันเยอะมัน overload ไงมันไม่ทัน
เราไปแกะตอนไหนครับตอบให้ได้ครับน้องพอเราไปแกะตอนไหน พี่รู้นะ
จริงเหรอ
มันคือนี่แน่เลยเชือกเราแดงใช่ปะผมพร้อมก็สีแดง
เฮ้ย
คือเห็นว่ามันจะแบบเป็นสีขาวดำด้วยอ่ะ
เออ
คือมันเป็นการดึงสีออกแล้วเชือกเราก็หลุดไปเลย
อ๋อ
ดูแลใครช่วยเรา
ใคร
ใคร
กราฟิก
ไม่ใช่จริงๆแล้วแบบพี่แบบมาช่วยทุกคนเพราะว่าพี่แบบเห็นป่ะว่าหลังๆคือพี่ไม่ได้มีแบบการโดนมัดแบบเหมือนทุกคนระหว่างทางคือพี่แบบออกไปข้างนอกมาไง
พี่แทนเหรอ อืม อืม
พี่ก็เลยแอบแกะเชือกแล้วก็แอบมาช่วยทุกคน
อ๋อที่เราแบบมีฉากวิ่งอะไรอย่างงี้ป่ะคือเราแบบ
ใช่คือพี่อะออกไปข้างนอกมาพี่ก็กลับมาช่วยทุกคนการที่เราจะไปสี่คนอะไม่ได้เราต้องแบบหนีไปหนึ่งคนก่อนแล้วค่อยแบบรีบกลับมา
ไม่เนียนเหรอ
อ๋อ
ช่วยแกะแล้วเราก็มาจัดการไงจริงไหมวันนั้นมันจริงไหม
จริง
แต่สุดท้ายเราชนะ
เราชนะแน่นอน
ใช่ใช่ชนะชนะใคร
เราโดนยิงมานี่โดนยิงไงแต่ว่าแบบหยุดกระสุนได้
อ๋อ เชือกหลวม
มีแต่ละซีนมีแบบชอบซีนไหนบ้างคือนอกจากจะไม่รู้ว่าเชือกตอนไหนแล้วเนี่ยมันแบบมีประทับใจหลายซีนมาก
อ๋อ
อ่า
ที่สุดครับที่สุด
ที่สุดเลยอ่ะ
ยังไงครับยังไง
Overload อ่ะนี่ขอเลือกตอนสุดท้ายแล้วกัน
ไม่ได้
ทำไม
นี่จะเลือกตอนสุดท้ายก็พูดอยู่
ก็คุณให้ผมตอบก่อนตอนสุดท้ายมันมีฟ้าผ่าไงมันแบบ Amazing มากเหมือนแบบเป็นซีนที่เราได้ dance break ด้วยแล้วก็เหมือนแบบทุกอย่างมันดูอลังการงานสร้างนึกคำไม่ออกอะแต่ว่าแบบชอบจริงๆแบบมาประทับใจมากเหมือนมันมีท่อนที่เป็นบัลลังก์ที่เป็นซีนบัลลังก์ที่เราอยู่ข้างบนด้วยอะไรเงี้ยก็
อ่าคือพี่กำลังจะเลือกซีนนั้นไง
เออไม่ต้องพูดเยอะพูดแค่ทีเดียวพอ
เออ
จบได้ละฟ้าผ่าคือจบละฟ้าผ่าคือจบละ
ไปกันต่อครับไปกันต่อ
เออพี่โยไปต่อดีกว่า
งั้นพี่ก็เปลี่ยนแล้วโอเคแล้วโอเคงั้นพี่คงชอบซีนที่เป็นช่วง verse แรกแหละเพราะว่ามันจะเป็นซีนที่ทุกคนต่อกันปึ้งปึ้งปึ้งเลยแล้วก็ทุกคนจะมี element ที่ต่างกันหมดก็สมมติจะมีเป้ายิงมีลูกโป่งหัวใจ
อ่า ระบบหัวใจ
หัวใจ
เป็นตัวแทนหัวใจ
หัวใจ
กำลังจะยิงให้แตกเลย
อะไรอย่างงี้ ใช่ทุกคนก็มี element ของตัวเองรู้สึกว่าว้าวว้าวแล้วก็ว้าวแล้วก็ว้าวสี่รอบเป็น visual ซ้อน visual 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 ไป
เออ อันไหนน้องตะวันน้องตะวัน
ตอนชอบทุกฉากที่ใช้ extra เยอะๆ รู้สึกว่ามันแบบมัน art ดีแล้วแบบรู้สึกมันเท่มากยิ่งของ
ดูขลังอะไรอย่างงี้
พี่พร้อมแบบว่าเนี่ยเออดูแบบส่งอ่ะแล้วก็ละเท่มากฉากตนก็มีอะไรอย่างงี้ตนก็ชอบฉากที่แบบว่าตนพูดด้วยที่มีปากตนแบบ
อ๋อ
แต่ตนชอบทุกฉากเลยครับที่มี extra เยอะๆพี่แดนล่ะครับทำอะไร
เราชอบสุดท้ายเลยที่ไม่ใช่ฟ้าผ่าเราชอบตอนที่เป็นสี่คนแล้วก็แบบเล่นหน้ากล้องแบบเหมือนชนะแล้ว
อุ้ย ยังไงครับเล่นได้ยังไง
ยังไง
เออ
ชนะแล้ว
อันนี้คือสีหน้าผู้ชนะ โอเค
เพราะอะไรนะเพราะอะไรถึงชนะ
เชือกหลุดปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเกมเอาจริงแบบการเล่นเกมอ่ะมันจะมี element เล็กๆที่ทำให้เราเปลี่ยนเกมได้ซึ่งนั่นก็คือเชือกหลุด
อืม อ๋อ
อืมก็คือพลังอะไรไม่เกี่ยวหมดเลย
ไม่เกี่ยวเลยเชือกหลุด
บาเรียไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อันนี้จะห้ามกระสุนอะไรก็ไม่เกี่ยว
ห้ามกระสุนไม่เกี่ยวเชือกหลุด
เชือกหลุด
เชือกหลุดอ่ะรอเล่นมันคือเนื้อเรื่องของ
ทุกคนต้องลองเชือกหลุดดู
เช็คหลุด
การที่
MV นี้
MV นี้ trigger มาจากแบบกระสุนที่แบบพร้อมที่จะลั่นไกตลอดเวลาเพราะแบบเราแบบไม่ไหวแล้วมันอัดอั้น
อ่า
อืม
ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเรียกว่าไงเรารักเธอมากเราเหมือนแบบโดนความรักความหลงไหลมัดกุมแต่ตอนจบ MV มันเล่าเรื่องว่าแบบว่าเราอะชนะเธอ
อืม
มันก็เลยแบบเหตุผลอะไรไม่เกี่ยวชนะก็พอ
และสิ่งที่พิเศษสำหรับเพลงนี้เคยรู้ปะ
คืออะไร
คืออะไร
เราไม่ใช่ปืนธรรมดา
อะไรเป็นปืนอะไร
ยังไง
ปกติปืนอย่างนี้ใช่ปะ
ปืนฉีดน้ำ
เราเป็นปืนอย่างนี้
นี่
นี่
ทำไมล่ะครับทำไมถึงเป็นมือนี้
ก็พร้อมที่จะลั่นไกไง
อ๋อเออ
ไม่ทันคิดเลยดิ
อันนี้เหมือนมือมันมะ
ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ทำ
<laughs> แล้วเป็นไงครับทุกคนแบบการ dark ครั้งแรกของเราทุกคนรู้สึกไงแบบไม่อย่าเรียกว่า dark เป็นแบบเปลี่ยนมุม
รู้สึกว่าทำให้ได้เห็นมุมใหม่ๆไงแบบว่ามุมมืดของเนเวอร์แลนด์
อืมถูก
เห็นไหมล่ะคมๆเท่ๆลั่นไกลปืน
จริง เป็นมุมที่เราก็จะช่วยทุกคนอยู่
ใช่ด้วยการเชือกหลุด
เชื่อเลย
ก็ดีเราได้ dark dark บ้างจะเบื่อกันไหมเนี่ยน่าจะชอบกันนะเนี่ย
คือไม่ติดคือชอบ fierce อยู่แล้ว
เออไหนพี่โยเปลี่ยนให้ดูหน่อย
เอาเป็นว่าประทับใจ
ประทับจิตประทับใจประทับ
ประทับใจ
ประทับจิตฝากไหมฮะฝาก MV
จิต ไม่แบบมีเรื่องอะไรในกองป้าที่อยากจะเล่า
นึกออกอยู่เรื่องเดียวอะ
อันนี้นี่มีเรื่องหนึ่ง
มีเรื่องหนึ่งเรื่องไหนครับ
นึกออกอยู่เรื่องเดียวจริงๆ
เจ้าตัวอยากเล่าเองหรือว่าอยากให้เพื่อนๆเล่า
อยากให้แบบเป็นเรื่องที่สนุกในกองอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับ
ก็วางเก้าอี้ทุกคัดอ่ะ
สนุกดีฮะแบบรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยมาก
โอ้
เออ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอครับ
คือน้องแทนเขามีความป่วยเล็กน้อยถึงปานกลาง
เล็กน้อย
ไม่คือแบบวันนั้นแทนก็รู้สึกเหมือนแบบจะป่วยในขณะที่ผมมาหายดี
เพิ่งหายด้วย
ก็รู้สึกแบบเป็นห่วงเป็นใยมาก
ก็เป็นเราไปทำเขาติดอะ
เออ
พอคัดปั๊บเรากักตัวเลย
ดูแลเขาดีไหม
คือในหัวมีแต่แบบพี่แทนจะเป็นอะไรไหมเนี่ยอย่างนี้เลยทั้ง
เออโอเค
ไม่ต้องบอกว่าแบบต้องขอขอบคุณทีมงานทุกฝ่ายทุกภาคทุกส่วนทุกคนทุกคนจริงๆที่แบบว่าทั้งแบบพี่เบย์ผู้กำกับทีม
วัน
BRIQ ของเราทีมสไตลิสต์ทีมแต่งหน้าเรียกง่ายว่าทุกคนจริงๆแม้แต่จะเป็นแบบพี่ๆนักแสดงอะไรเงี้ยครูสอนเต้นทุกคนคือเอาใจช่วยวันนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างหนักหนักไหม
อืม หนัก
หนักมากแล้วแบบ
แต่พี่แทนเก่งมากพี่แทนเก่งมากจริง
เก่งมาก
แต่ว่าต้องขอบคุณทุกคนจริงๆถ้าแบบไม่มีทุกคนน่าจะผ่านมันไม่ได้เลยทุกคนเอาใจช่วยทุกคนลากเก้าอี้มาให้ทุกคัทในการเต้นในวันที่เราไม่ไหวทุกคนก็โขกหน้าเราในตอนที่เรากำลังนั่งแบบลอยทุกคนก็ยังโขกหน้าเราทุกคนยังจับเราไปเปลี่ยนชุดทุกคนว่ามันตึงไหมคะแต่ว่าทุกอย่างมันผ่านไปได้ดีไหมครับ
ดีดี
เนี่ย
ก็ดูผลงานแบบจริง
ใน MV คนดูไม่ออกด้วยซ้ำมั้งว่าพี่แทนป่วย
ใช่เราดู MV เราลืมไปเลยนะเรื่องป่วย
จริงเหรอ
ใช่เรื่องจริง
เพราะมันเป็นคนป่วยไงมันก็เลยดูแล้วเราจะรู้ว่าตอนนั้นเราแบบคิดอะไรอยู่ไง
อ๋อ
อืม
เออ
ดีผลงานมันออกมาดีขนาดนี้
เพราะฉะนั้นเราตั้งใจทำมากเพราะฉะนั้นทุกคนต้
ชอบ
องชอบ
บังคับเลยเหรอ
ต้องดูซ้ำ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 
ต้องดูซ้ำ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 
ดูซ้
<laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะชอบNEVONEในมุมใหม่ๆที่นำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะครับ ขอให้ทุกคนชอบแล้วก็ไปดู MV กันเยอะๆนะครับ
เย้
ครับผมก็สามารถดู MV นะครับเพลง Trigger ได้ที่ BRIQ Official นะครับผมแล้วก็ rs Music Thailand
RS Music
แล้วก็ติดตามพวกเราNEVONEนะครับได้ทุกช่องทางเลยครับNEVONE Official ครับแล้วก็ MV นี้พวกเราตั้งใจทำตั้งใจเตรียมมากๆนะครับฝากทุกคนเอ็นดูพวกเราเยอะๆแล้วก็รับชม MV นี้บ่อยๆเลยนะครับแล้วก็พา Trigger ไปไกลๆเลยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มาไปไกลไปแบบเรียกว่าไงอะไปสูง
ไป สู่
ำใช่ไปจุดที่สูงกว่าเดิม
สูงที่สุดเลย
สูงที่สุดสูงเท่าที่จะทำได้
ได้ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เออ ต่อเลยนะคร
ฝากด้วัยครับ
บ
บาย
You pull me like a trigger. เธอ pull me like a trigger. คงไม่น่ารอดเธอรักเธอเธอรักเธอยิงเข้าหัวใจ ไม่ไหวแล้วเธอไว้ชีวิตฉันได้ไหม